พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยผู้ประสบภัยประสบอุทกภัยนะคะหรือว่าศปภ.ได้กล่าวว่าการอุดช่องว่างริมคลองประปาทั้ง สิบเจ็ด จุดได้แล้วเสร็จเมื่อเวลา สองนาฬิกาวันนี้แล้วก็จะเสริมคันกั้นน้ำถาวรตลอดแนวคลองประปาด้วยซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน สอง วันทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากกรมชลประทานบริษัทอิตาเลียนไทยกรมโยธาธิการและกรมทางหลวงชนบทส่วนทางด้านของการซ่อมประตูระบายน้ำคลองสามวาค่ะก็ได้ร่วมมือกับกรุงเทพมหานครอุดช่องว่างทั้งสองข้างประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผู้อำนวยการศปภ.ก็ยอมรับค่ะว่าพื้นที่กรุงเทพมหานคร 50 เขตอาจจะมีน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้างเพราะว่ากรุงเทพมหานครเองก็เป็นพื้นที่ที่รับน้ำตอนล่างซึ่งก็ขอให้ติดตามทุกพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยมวลน้ำก้อนก้อนใหญ่นะคะเหนือกรุงเทพมหานครก็ได้ระบายออกไปบางส่วนแล้วแล้วก็เหลือในพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่เกิน
ไปทั้งหมดทีเดียวครับมันก็จะมีอยู่พอสมควรนะครับ
หนึ่งพันล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
เราก็พยายามที่จะให้ลงทางตะวันออกให้มากนะครับ ก็ลงได้ในระดับหนึ่ง ตะวันตกก็ลงได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนกลางนี้มันก็ต้องลงมาเหมือนกันนะครับ ลงมาทางคลองเปรมประชากร ทางคลองบางบัว ทางคลอง เอ่อต่างๆนะครับของกทม
สรุป
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เออในบางพื้นที่ของกทมครับ
สรุปแล้วนี่คือน้ำยัง ยังมีเหลืออีกไหมคะ ยังมีเหลือที่จะพอลงประมาณเท่าไรคะที่น้ำ
มีครับมีมีขณะนี้เรากำลังเร่งระบาย ผมตัวเลขเรื่องน้ำนี่ผมไม่แม่นนะครับต้องให้ผู้ชำนาญเรื่องน้ำ
ค่ะ เป็นพันไหมคะ?
แต่รู้แต่ว่าก็มีน้ำเหลือค้างอยู่นะครับ คงไม่ถึงพันหรอกครับ
ทางด้านของผู้อำนวยการศปภ.ก็ยืนยันนะคะว่าศปภ.ไม่มีอุปสรรคในการทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครและก็พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนทั้งกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือว่าบิ๊กแบ็กเครื่องสูบน้ำและกำลังพลซึ่งขณะนี้ก็ได้สนับสนุนไปกว่าพันคนแล้วอีกทั้งกรุงเทพมหานครก็ยังได้ส่งผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเป็นตัวแทนคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำนะคะร่วมกับศปภ.ด้วยจึงยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งกับกรุงเทพมหานครค่ะส่วนการทำทางเข้าชั่วคราวศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือว่าศปภ.นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งให้ศปภ.ใช้หินคลุกลาดยางมะตอยสูง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะเชื่อมต่อกับทางด่วนโทเวย์เพื่อให้การทำงานของศปภ.นั้นเดินหน้าต่อไปได้หากว่าเกิดน้ำท่วมค่ะ